สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเก็บและขนขยะมูลฝอย ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งหน้าที่หนึ่งที่กำหนดให้เทศบาลต้องทำภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย คือการรักษาความสะอาดของถนนตามตรอก ซอย ทางเดินหรือสาธารณะต่างๆ รวมทั้งการกำจัดขยะมูลฝอยในเขตเทศบาล ประกอบกับมาตรา ยี่สิบ มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา หกสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เทศบาลเมืองตะพานหินจึงได้ตราเทศบัญญัติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของงานด้านรักษาความสะอาดของเทศบาลเมืองตะพานหินนั้น จะแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นสองฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายเก็บขนขยะมูลฝอย เป็นความรับผิดชอบของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่เข้าไปเก็บกวาดตามถนน และมีรถบรรทุกขยะ พร้อมพนักงานประจำรถให้บริการเข้าเก็บขนขยะที่บริเวณจุดทิ้งขยะ เพื่อส่งไปกำจัดสถานที่ที่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการกำจัดได้ ทั้งนี้เทศบาลเป็นผู้รับผิดชอบค่ากำจัดขยะตามที่ผู้รับอนุญาตเรียกเก็บตามปริมาณขยะ สอง ฝ่ายเก็บเงินค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอยประจำครัวเรือน และสถานประกอบการ เป็นความรับผิดชอบของกองคลัง มีหน้าที่เก็บเงินและออกใบเสร็จตามเทศบัญญัติเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการจัดการมูลฝอยทั่วไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อัตราค่าธรรมเนียมขนขยะมูลฝอยทั่วไปเป็นรายเดือนดังนี้ หนึ่ง ปริมาณวันหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ ลิตร ค่าธรรมเนียมเดือนละ สิบสอง บาท สอง ปริมาณวันหนึ่งเกิน ยี่สิบ ลิตร แต่ไม่เกิน ห้าร้อย ลิตร ให้คิดเป็นหน่วยทุกๆ ยี่สิบ ลิตร ค่าธรรมเนียมเดือนละ ยี่สิบ บาท และ สาม ปริมาณวันหนึ่งเกิน ห้าร้อย ลิตร แต่ไม่เกิน หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ค่าธรรมเนียมเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอแจ้งมายังเจ้าบ้าน สถานประกอบการ โปรดให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่ของเทศบาล ที่ออกไปเก็บค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอย เพราะเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย สำหรับเงินค่าธรรมเนียมเก็บขนขยะมูลฝอยที่ท่านได้จ่ายให้เทศบาลนั้น จะนำมาพัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้าต่อไป หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายพัฒนารายได้ชั้นล่างเทศบาลเมืองตะพานหินหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง สอง แปด สี่ สาม หรือ ไอ ดี line ที พี เอช หก หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการชำระค่าธรรมเนียมเก็บและขนขยะมูลฝอยเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ภาษีเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศอำเภอตะพานหินเรื่องการแสดงตนพระบรมบัญชีทหารกองเกิน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่าบรรดาชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายเกิดปีจอพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีภูมิลำเนาตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารอยู่ในอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรขอให้ไปแสดงตนพระบรมบัญชีทหารกองเกินณที่ว่าการอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลาปฏิบัติราชการทุกวันผู้ใดไม่สามารถจะบรมบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองได้ต้องให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและพอจะเชื่อถือได้ไปแจ้งแทนค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องการจัดระเบียบผู้จำหน่ายสินค้าตลาดสดชั่วคราว โดยจังหวัดพิจิตรและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดพิจิตรได้มีนโยบายแก้ไขปัญหาการวางขายสินค้าในพื้นที่สาธารณะบริเวณทางเท้าและพื้นที่สาธารณะอื่นๆของจังหวัดพิจิตรเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอความร่วมมือผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดสดชั่วคราวเมื่อจำหน่ายสินค้าเสร็จแล้วขอให้จัดเก็บอุปกรณ์ในการวางจำหน่ายสินค้าเช่นโต๊ะรถเข็นเก้าอี้ร่มออกจากถนนและทางสาธารณะให้เรียบร้อยห้ามนำอุปกรณ์ในการวางขายสินค้าตั้งวางบนพื้นผิวจราจรในตลาดสดชั่วคราวเพื่อไม่ให้กีดขวางทางสัญจรของประชาชนและเกิดความสกปรกไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือบางทัศนวิสัยในการจราจรรวมทั้งทำให้ภูมิทัศน์ไม่สวยงามด้วยค่ะ ประกาศโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินเรื่องรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเหมาบริการรายเดือนด้วยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเงินเหมาบริการรายเดือนในตำแหน่งต่อไปนี้ หนึ่ง ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ปฏิบัติงานกลุ่มการพยาบาลรับจำนวน สาม อัตรา สอง ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข ปฏิบัติงานผู้ป่วยนอก รับจำนวน หนึ่ง อัตรา สาม ตำแหน่งพนักงานบริการปฏิบัติงานห้องผ่าตัด รับจำนวน หนึ่ง อัตรา สี่ ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ รับจำนวน หนึ่ง อัตรา ห้า ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทย รับจำนวน หนึ่ง อัตรา หก ตำแหน่งพนักงานเปร รับจำนวน สอง อัตรา เจ็ด ตำแหน่งพนักงานบริการปฏิบัติงานฝ่ายชันสูตรสาธารณสุข รับจำนวน หนึ่ง อัตรา แปด ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ กลุ่มการพยาบาล รับจำนวน หนึ่ง อัตรา และ เก้า ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ ปฏิบัติงานทันตกรรม รับจำนวน หนึ่ง อัตราค่ะ ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือกยื่นใบสมัครได้ที่งานธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป อาคารผู้ป่วยนอก หนึ่ง ชั้น สาม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยติดต่อสมัครได้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันและเวลาราชการค่ะ ข่าวจากโรงเรียนหัวเฉียว เรื่องรับสมัครงาน โดยโรงเรียนหัวเฉียวมีความประสงค์จะรับสมัครครูและบุคลากร ฝ่ายสนับสนุนเพื่อเข้าทำงานที่โรงเรียนหัวเฉียว ในตำแหน่งครูเอกภาษาไทย โดยเปิดรับจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติต้องจบปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย หรือสาขาที่เกี่ยวข้องสำหรับตำแหน่งครูภาษาไทย และถ้าเคยมีประสบการณ์ในการสอนหรือมีใบประกอบวิชาชีพ ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ และเปิดรับในตำแหน่งนักการภารโรงหรือคนขับรถจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติต้องมีใบขับขี่รถยนต์สำหรับตำแหน่งนักการ มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และถ้าสามารถขับรถประจำทางได้ ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ โดยผู้สนใจสามารถเข้ามากรอกใบสมัครได้ที่ห้องธุรการโรงเรียนหัวเฉียว ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกา หรือสอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ ค่ะ ข่าวจากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการเฝ้าระวังและป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัส อาการที่พบบ่อยคือมีไข้สูง ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามร่างกาย อ่อนเพลีย โดยเชื้อสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง โดยการหายใจ การได้รับน้ำมูกหรือเสมหะของผู้ป่วย โดยเชื้อจะผ่านทางเยื่อบุตา จมูกและปาก สัมผัสสิ่งปนเชื้อโรค เช่น ผ้าเช็ดหน้า ช้อน แก้วน้ำ โดยมีบุคคลกลุ่มเสี่ยงดังนี้ หนึ่ง เด็กอายุน้อยกว่า หก เดือน สอง ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สาม ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด และผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน และ สี่ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ โรคปอด โรคหอบหืด และโรคไตวายเรื้อรัง สำหรับการป้องกันนั้น ท่านควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย ไม่คลุกคลีหรืออยู่ใกล้ชิดผู้ป่วย หากมีผู้ป่วยในบ้านควรแยกของใช้ส่วนตัวให้ชัดเจน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ และควรฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากชุมชนตลาดตะพานหิน เนื่องในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โรงทานครัวพ่อหลวงชุมชนตลาด จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล มีการจัดทำอาหารแจกพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไข่ ข้าวไข่เจียว ข้าวมันไก่ ผัดหมี่แดง ถั่วเขียวต้มน้ำตาลใส่ขิง และยังมีน้ำสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำบ๊วย น้ำชาใบเตย น้ำโอเลี้ยง และน้ำมะตูม จึงขอเชิญประชาชนชาวตะพานหิน ไปรับอาหารมาทานกันได้ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณหน้าอาคารนวดแผนไทยประชารัฐ และขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสนับสนุนสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ไข่ น้ำมัน น้ำปลาหรือน้ำตาล โดยท่านสามารถติดต่อได้ที่คุณภูนทรัพย์ อำนวยการค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่การประชาสัมพันธ์ชั้นสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ